ยำปูม้าเจ็ดยอด
ตำแคบหมูกุ้งแก้วแช่น้ำปลาเร็วมากครับต่อเนื่องเลย
อลังการมาก
ครับยำหอยนางรมให้เราด้วย ซ่าลาบ แอปปลาทิวแอปหมูแมงเนียง
แม่งอย่างอยู่ในน้ำนะ
สวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่กาดรวมโชค อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อที่จะมาตามล่าหาของอร่อยในยามกลางวันนี้นะครับแล้วก็มาทักทายเหล่าสาวๆนิดนึง สวัสดีจ้าสาวๆน้องแนนเชียงใหม่
สวัสดีเจ้า
ค่ะ
น้องตินิว
สวัสดีค่ะ
น้องเอียง
ฮะครัวคุณนุกเอี้ยงนะครับนะ
คู่หูดูโอมาแล้ว
ใช่เพราะว่าน้องตินิวนี่ก็ขอบอกว่าเป็นดูโอกับน้องแนน
ไม่ใช่แฟนนะเจ้า
ไม่ใช่แฟนนะเป็นพี่
ไม่ใช่แฟนเ
พี่
สาว
ป็นคู่หูครับ
สาว
คู่หูคู่ปันห้า
อ๋อจ้ะ
โลดละ
วันนี้จะพาพี่ไปกินเลยจ้าวันนี้
ไปกินยำปูม้าเจ็ดยอด
ยำปูม้าเจ็ดยอดโอ้โหน้ำลายไหลเลย
แม่
สาขาโมคนเหรอสาขายัง
สาขารวมโชคเจ้า
สาขารวมโชคจัดไปครับอยู่โซน ที่กาดรวมโชคแห่งนี้เลย
ในตลาดรวมโชคเลย
ครับ
ร้านเนี่ย พี่นิวเป็นคน request มาเลย
พ่ออย่างพ่ออย่าง
อ๋อที่นี่เป็นคน request ให้เหรอ
เพราะอะไรเพราะว่าสาว
พ่ออะไร
มันลาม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 มัน
เพราะมีสาว
อ๋อ
ลาม
เพราะว่ามีสาวอยู่แถวๆนี้
มีสาวหรือเปล่า
มันลามมันลาม
ตามล่าของหาของกินหรือว่าตามล่าหาสาว
พูดเล่น ไปกันดีกว่าเจ้า
อยู่แล้ว
ได้เลยป่ะเดี๋ยวเราไปหาของกินดีกว่า
แล้วตอน ประมาณ4 โมงเราจะไปเดินตลาดถนนคนเดิน
ได้ครับ
มีโชคนะฝั่งนู้น
มีรวมโชคแล้วก็มีโชคใช่ไหมใกล้ๆกัน
ใช่
ทุกวันอังคารเนาะกับวันพุธเนาะ
นะ
ค่ะ
ใช่แล้ว
ใช่
วันจันทร์กับวันอังคาร
จันทร์อังคาร ตอนเย็น
แต่จะบอกว่าพวกเราตรวจแล้วนะ
นี่น้องแนน
น้อง
เออ
เตรียมพร้อม
แนนใส่ชุดตรวจด้วยนะ
พี่มาได้เอามาเนาะ
ครับ
ชุดตรวจโอมิครอนด้วยนะ
ป้า
จัดไป
ถูก
ไปหาของกินดีกว่านะครับโอ้โห กองทัพต้องเดินในท้องครับมากับเหล่าน้องแนนและตีนิวก็ต้องมาหาของกินครับไปเลยดีกว่าครับ อ่ะตามล่าหาร้านอร่อยก่อนครับ
ทะเลเผา
ครับ
ข้าวอ่ะเห็นใจไหมเห็นใจหรือเปล่า
<laughs> อ้าวสาวๆจะเปลี่ยนใจเฉย ครับ มาถึงแล้วครับเป้าหมายของเรา โอ้โหชื่อร้านนะแซ่บเกินต้านสถานถึงซวง
แซ่บเกินต้าสถานถึงตัวยำปูม้าเจ็ดยอดสาขารวมโชค
ว้าวต้องมาลองนะมีเพจด้วยเนาะ
อันนี้ร้านนี้เนี่ยเราเอาไปได้อู้กับเจ้าของร้านไว้นะแต่วันนี้คือแบบว่าอยากมารีวิวโอเค
ครับ ครับ อ่ะก็มีเพจด้วยนะครับนี่สาขารวมโชคนะยำปูม้าเจ็ดยอด ก็มีเพจยำปูม้าเจ็ดยอดสาขารวมโชคมีเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ อ่ะมาดูซิว่าจะเด็ดสมชื่อไหมจัดไปนี่คือเมนูนะครับว้าวครับ
คอหมูนุ่มนะ
ครับ
คอกุ้งนะคะ
เคยไปกินสาขาสารพี
อ๋อ
ย่านเดียวกันนะกะค่ะ
ค่ะ ที่
อืม
มีหลายสาขามี
นี่จะมีกุ้งแก้วแช่น้ำปลานะ
อ่ะ
โอ
คะยำ
้
ปูปลาร้าด้วยดีกว่า
น้ำลายไหล
ยำเจ็ดโคตรว่ะพี่
ครับ
แนะนำ
อ๋อเขียนเลยค่ะ
เด็ดๆเลยอ่ะกินครับชั่วโมงนี้มากับแก๊งนี้ขอบอกว่ากินกันอย่างเดียวครับ
กิน
<laughs> แก๊งกินอร่อย
สายกิน
<laughs> ใช่แก๊งนี้แก๊งสายกินนะครับ
แก้ว
ตำแคบหมู
เอาแล้วหนึ่งจบอ่ะ
อ่ะสาวๆจัดการครับของอร่อย
แล้วไปเอาคนบอก
เป็นไงบ้างเอ่ย โดนใจวัยรุ่น ครับ
ลำจะแตะ
ครับ
มาแล้วกุ้งแก้วครับกุ้งแก้ว
มาแล้วกุ้งอะไรครับ
กุ้งแก้วอะค่ะ
กุ้งแก้วแช่น้ำปลา
โอ้ โห น่ากินมาก
โอ้เขามีกระเทียมให้แบบนี้ด้วยนะ
ใช่ต้องกินคู่กัน
โอ
ว้
้
กระเทียมโทน
าว สวยมากเลยครับ
โอ้ย
ว้าว
แซ่บขนาดเลยอ่ะ
กุ้งแก้วแช่น้ำปลาครับมีน้ำจิ้ม3รสสาวๆจัดการเลยครับ
เอาละบอก
กินคู่กับกระเทียมโทนเนาะขอบคุณครับ
ติ
นี่
นะ ชั่วโมงนี้กินอย่างเดียวครับผมตั้งชื่อให้แก๊งนี้ว่าแก๊งกินอร่อยนะ <laughs> ครับ
ยังกินข้าวลำ
ใช่
นี่ขออนุญาตใช้มือเลยเนาะค่ะ
จัดไปเลยครับพี่นิว
กินตำส้มแล้วมันต้องใจมือเนาะ
ครับ
ใจนี่หมาเนี่ยเนอะ
ก็พี่นิ้วยืดบ่เติม
ว่าเห็นสั้นไปหน่อย
อ่ะเอาไป
<laughs> อ่ะ
คำแรกๆใส่แค่หมูกันเลยเนาะ
ครับ โดนๆเลยครับ ซูมๆหน่อยนี่ ว้าวอะไรครับเนี่ย
อันนี้ยำวุ้นเส้น อ๋อยำวุ้นเส้นค่ะยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นมาแล้วค่อยๆทยอยกันมาเรื่อยๆครับแล้วก็อะไรเอ่ย
ต้มแซ่บค่ะต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
อย่างเร็ว
เร็วมากครับต่อเนื่องเลย หลายอย่างเนาะ
เอา
ครับ
ตำปูม้ามาร้านปูม้าต้องกิน
ตำปูมาว้าวโอ
โอ้โห้
อลังการมาก
ครับอลังการจริงๆครับ
สะใจมาก
ค้างคอหมูย่างนะคะ
อ่ะมีของหมูย่างด้วยเหรอ โอ้โหเจ้าของร้านบอกว่าแถมยำหอยนางรมให้เราด้วยโอ
อ้วนๆเลยเนาะ
้ ครับเต็มโต๊ะแล้วครับวันนี้ครับ ครับอลังการงานสร้างครับ
คนชอบหอยต้องมาร้านนี้เพราะตัวใหญ่มาก
ครับ อ่ะพี่นิวจัดแล้วครับพี่นิ
พี่นิ้ว
จัดเลยค่ะ
วชอบกินหอยแล้วครับ
อ่า
จัดไป ครับ
อ่ะพี่นิวชอบกินหอยอูดัง
ว้าว ครับ
ดูกซุปดูกซุปดูก
ฉ่ำมาก
ต้มแซ่บดูกอ่อน
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะครับ น้ำลายไหลเลยครับ
โอ้ลุย
กินกันจุกๆเลยคลิปนี้ครับ
ต้องบีบมะนาวตัวเอง
ครับ
เพิ่มความเปรี้ยว
อ่ะ แนนเพิ่มความเปรี้ยวให้กับยำของเราละ
ปอถ้าปอที่ใส่แฮม
<laughs> มาดู
ปอ
ตำปูม้าของเรานะ
มีใครลุยเตอร์
ครับ
เดี๋ยวเรามาชิมยำวุ้นเส้นก่อนนะเจ้า
อ่ะ ยำวุ้นเส้น
เอาเนี่ยสั่งมาเลยว่าชอบ
จ้ะ
ที่จะแซ่บขนาดเนาะ
คนชอบเส้นครับ
ดูคนสวยกินก่อน
อืม อือหื
อื
แซ่บก่อน
อ
ม เป็นไงบ้างจ๊ะ โดนใจครับ
เด็ดมาก
หอยพวก นี้แหละ
เราดูหอยดีกว่าค่ะ
ครับ
ตัวใหญ่มาก
นี่คือเมนูแถมจากทางร้าน
เราต้องกินกับนี่เลยหอมเจียว
ครับ
อร่อย
อะไรเนอร์
อืม มันที่หิวข้าวอ่ะ
ครับ
โอ้โหละลายในปากเลยเนาะ
โอ้โห เป็นไงบ้างจ๊ะน้องแนน
ฉ่ำมาก
อร่อยมาก
<laughs> ครับ โดน
สงสารไอ้เบียร์มากเลยอ่ะ
น่ะเนาะ
ไม่เป็นไรจ้าเห็นสาวๆกินก็อร่อยละ <laughs> อิ่มทิพย์ อาตินิวจัดต้มแซ่บ
เอาโอ้
ครับ
หนาวแนวนี่ต้องสูดน้ำร้อนๆหน่อยเนาะ
ครับ โอ้ไม่มีใครแตะไอ้นี่เลยเหรอ
เปิดมันต้องเปิดปูอันนี้ร้านยำปูแม่
อ๋อได้ค่ะอ่ะน้องแนนเปิด
อ๋อ เปิดหน่อยเปิดหน่อยครับ
มา
มันต้องใช้มือนะคะเดี๋ยวให้พี่ยกเองก่อน
ปูสักตอนสักตอน เอาผู้อาวุโสก่อน
ครับ นี่
แบบนี้
การกิน ปูม้านะครับต้องแบบนี้เลย
ห้ามใจจอนเจ้า
ครับ บอกแล้วว่าแก๊งนี้เป็นแก๊งกินอร่อยนะครับ
หวานมากหวาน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 
คือเรามาร้านเนี่ยเราแบบได้เตรียมกับเจ้าของร้านไว้นะ
ครับมากันด้นสดกันมาเลยเนาะครับ
ขออนุญาตถ่ายนะคะมันจะดีเนาะ
ครับ
ถ่ายได้ค่ะ แถมหอยมาให้ด้วย
ใช่
ของโปรดพี่นิวเลย อะไรเหรอ
แจ๋ว เดี๋ยวกินกันเรื่อยๆเนาะ
ได้ค่ะได้
ครับ มาแล้วเมนูปิดท้ายคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว
ไม่ออกอะ ได้เผ็ด
ครับอาตินิวน้องแนนคุณเลี้ยงจัดการครับ
มา
เอาให้เยอะชิมเลย
กินกันอย่างเดียวครับคลิปนี้ครับ
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
จัดไปครับตินิว
เพราะว่ามันต้องจิ้มแบบ
ครับ
ฉ่ำๆเลยเนาะ
ของกินเต็มโต๊ะเลยครับวันนี้ ว้าว
อืม
แค่เผ็ด
อ่ะ
ใส่กับกระเทียมเจียวนี่เหมาะขนาดเลยอ่ะ
เดินโดนเลยนะ
หมูมันเป็นแบบคอหมูมันอะ
ครับ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วกิน
อืม
เป็นไงบ้างครับ เผ็ดเลยใช่ไหม
สุภาวันสุภาวันจะไม่ไหวแล้วครับสุภาวันจะไม่ไหวแล้ว
น้องแนนหรือสุภาวรรณเผ็ดแล้วครับ
สุภาวันไม่ไหวแล้วเนี่ย
ซีดซาร์ครับ
อร่อยสักคำนี้
ร้อนแรงร้อนแรงครับ โอ้โหดูสาวๆแก๊งกินอร่อยของจริงครับ
เหี่ยเบอร์เหี่ยเบอร์นิดหน่อย
ครับ คือกินกันแบบสะใจมากเลยนะครับ
Before after
ราคาก็ไม่แรงด้วยนะไม่ถึง 500 บาทนะทั้งโต๊ะนี้ครับ
400 กว่าบาทเอง
กินอิ่มแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปเดินย่อยอาหารนะเจ้า
ครับ จัดไปจ้ะน้องแนนครับ
ตอนนี้ถนนคนเดินวันนี้เพิ่นมีถนนคนเดินตัวจันทร์อังคาร
อ๋อทุกวันจันทร์และอังคาร
เจ้า
ครับเดี๋ยวไปเดินย่อยแล้วก็ดูของต่างๆที่พ่อค้าแม่ค้ามาขายแล้วกันนะ
กิน
เดี๋ยวเราจะไปซื้อขนมจีบร้านดัง
โอ้โหเนี่ย
ส้มตำหนุ่มหล่อ
ฮะ
บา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 ได้หนังพอแน่แล้วกัน
<laughs> สาวๆกินเสร็จมาติดใจไอติมครับไอติมอะไรเอ่ย
มาดูไอติมนี่ ดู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 ว้าว
โอ้ยเขาทำสวยมากเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารักคู่ล่ะ
โอ้
เอาอันนี้อ่านค่ะเท่าไหร่
เขา create มากเลยครับ
อันนี้ 95 บาทจ้ะ
เป็นไอติมน้องหมาน้องแมวเลย
แล้วก็ดูนะ
มีมะม่วงด้วยครับ
เออ95 บาทจะซื้อน้ำ2 ขวดหรอ
ครับ
เนาะ
จัดไปกินข้าวต้องกินหวานครับ
ซื้อไปฝากสาว
ครับจากรวมโชคตอนนี้ก็มาสู่มีโชคครับอยู่ใกล้ๆกันเลยเนาะยังอยู่กับน้องแนนคนงามของเราอ่ะ วัดไข้กันก่อนครับ มาดูของขายยามใกล้เย็นในวันนี้นะหลังจากที่เติมพลังกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไปลุย
เดินย่อยดีกว่าเนาะครับนี่ร้านก็
เดินเฉยๆหรือเปล่า
อ๋อเดินเฉยๆนะ ร้านค้าก็เริ่มตั้งกันแล้วนะโอ้โหนี่อะไรนะ
ปลาหวานครับชิมก่อนได้นะคะ
มะม่วงน้ำปลาหวานนะครับมีโหด ปลาทรงเครื่องนะ กะปิสดกะปิแห้งโอ้โห ถูกใจตีนิวเลยใช่ไหมตีนิวชอบของเปรี้ยวใช่ไหม
ได้ได้ แบบนี้ได้ค่ะ
<laughs> ครับ
ดูน้ำจิ้มเขา
ครับน้ำจิ้มได้ไหม
ชิมได้นะครับพี่มะม่วงด้านนี้เลย
อันนี้ทรงเครื่องนี่โหดแน่เลยอ่ะ
ครับ โอ
อันนี้ก็อ้ร่อยแซ่บๆเป็นปลาร้าพี่อร่อยแซ่บหวาน
ครับ
แล้วเอ็ม
ไหนว่าอยากลองต้องจัดนะครับ
อันนี้แน่สูนเลย
น้ำลายไหลกันเลยทีเดียว
ทะเลขอชิมได้หน่อยนะ
ครับ
จ้าแล้วพี่
อืม
น้ำหมอก
อร่อยมาก
โดนใช่ไหม กะปิสด
นี่แซ่บมากนะหนูไว้เหรอ
พี่แซ่บมากนะหนูไหวเหรอ
อันนี้ค่ะ
อันนี้ชื่อร้านอย่างอะเจ้า
<laughs> มะม่วงเปรี้ยวปากเงินล้านใบคุณโยนะ
อ๋อเลยค่ะเลยค่ะ
มีเบอร์โทรไหมเนี่ย
นี่ครับ มาโทรนี่ครับนี่ โอเคอ่ะ มาอุดหนุนก็ได้นะที่มีโชคนะ ไปเดินชมนิดนึงครับ
อ่า คุณยาย
ผมยังอุดหนุน เอาว่าเจ้าที่ใช่ไหม
ค่ะ
ไหว้พระ <coughs> แล้วก็โซนนี้ก็มีของกินมากมายเลย โอ้โหเห็นลาบแล้วนึกน้องแนน <laughs> ซ่าลาบ อันนี้
แต่ร้านนี้อร่อยมาก
ลาบดิบ ลาบคั่วนะ
นี่
ของดิบนี่ขอให้บอกครับน้องแนนนี่สายโหดครับ ครับ อลังการงานสร้างเห็นลาบแล้วน้ำลายไหลใช่ไหม
เดี๋ยวเรา
<laughs> อ๋อได้ครับครับ ยำมะม่วงนะครับโอ้ ครับ
โอ้ ยำมะม่วงใช่ร้านนี้คือเด็ดมาก
ครับ น้องแนนชอบกิน
ต่อคิวเลย
ครับ
ร้านนี้ก็เด็ด
ร้านค้ามากมายเลยโอ้ขนมจีบ
ร้านนี้อร่อยมาก
ครับ
เย็นพี่มดแน่
ครับ โซนกุ้งทอดปลาดอนรี่ทอดนะ ไข่ปลาทอดหลากหลายเมนูเลย ครับ เริ่มคึกครื้นละ
กำลังจะทำปลานึ่ง
โอ้ปลานึ่งปลานึ่ง
หนูได้ปลาลง
นี่เป็นน้ำซุปปลานะครับนะ โอ้ปลากำลังนึ่งนะครับ
นี่ไง
โอ้ มาแล้วนี่ มาแล้วนะ ตัวนี้เป็นอะไรครับ เกี๊ยวซ่า
จ้า
ปั้นสดเลยครับ ครับผม โอ้ หอยทอดกระทะใหญ่นี่กระทะใหญ่จริงๆเลย
ใหญ่จริงๆ
นี่อลังการมากครับ ส่วนผัดไทยครับว้าวผัดไทยทรงเครื่องพิจิตรนะครับ โอ้อลังการมากครับ ร้านขนมจีนลุงจำเจ้าเก่านะครับ มี หลายน้ำเลย
ขนมจีนข้าวซอย
ครับ น้ำเงี้ยวขนมจีนยากะทิน้ำยาป่านะครับ
ข้าวปลาหม้อยักษ์
โอ้ฝั่งนี้ก็ข้าวปลาครับ
จัดไปอะไรอย่างน่ะ ข้าวปลา หนูนะไปแล้ว
น้องแนนเดินสักพักหนึ่งคอแห้งเลยจ้ะ
ใช่คอแห้ง
น้ำผิดประเภทหรือเปล่าจ๊ะ
ค่ะตอนนี้เขาต้องกินน้ำนี่ไปก่อน
<laughs> อ๋อโอเคจ้ะ
เดี๋ยวตอนเย็นๆเดี๋ยวเขาค่อยว่ากันนะเจ้า
อ๋อครับ ซีนิวก็ คอแห้งเลย <laughs> ครับ
นึกว่ามันจะเป็นในน้ำลิ้นจี่นะลิ้นจี่อ่ะ
ครับ
น้ำลิ้นจี่
เติมน้ำผลไม้กันก่อนครับอ่ะ นี่อะไรเอ่ยโซนลาบตั้บหวานนะครับ
โอ ตับหวาน
ครับ
รวมกันได้นะคะ ขายไหมคะราคาได้นะคะ
ครับ
โอ้ มาได้คึกคักคึกคัก
ใช่
ฝั่งนี้ก็แอบปลา
ตอนนี้เลยแอปป้านะครับ
แอบปลาแอบหมูแอบอเจ้าป่าดูปิ้ง
ครับ โอ้
ของกินคนเมืองเนาะ
แอปปลาทิวแอปหมูแอปของอล้วนนะครับคั่วไข่ไก่ ของขายเยอะแยะมากมายเนาะครับ
ฝั่งนี้ก็เป็นอาหารเกาหลีค่ะ
ครับไม่หวาดไม่ไหวเลยครับ
หลากหลายชาตินะ
นี่อะไรเอ่ย
อาหารเกาหลีเจ้า
ไส้กรอกชีสยืดสไตล์เกาหลีนะ
ดู
เดี๋ยวดูใกล้ๆหน่อยครับ
นะ
โอ้อลังการครับทอดกันตรงนั้นเลย ว้าว
สาวซื้อน้ำอยู่เราดูของไปก่อนไป
ได้เลยครับมา โอ้โหฝั่งนู้นเลยครับ
ต้องพรุ่งนี้เช้าเนาะ
หมูทอดกรอบนะกินกับข้าวเหนียวตอนเช้านะครับ โอ้คึกคักมากครับ ครับ
เรามาไวเนาะคนยังบอกมีเสื้อ
สาวๆได้น้ำละ มีอะไรหมึกย่างนะครับนะ โอ้อะไรเอ่ย
หวานที่เบียร์ชอบนี่
เขียวหวานปลากรายยายสำเภา
เดี๋ยวขากลับไปมาซื้อ
ครับ
ครับผม ร้อนๆเลย
หอมๆเลยครับ
หวานปลากายครับ
ครับ
แกงเพิ่งขึ้นเลยครับพี่ชายร้อนๆเลยจ้ะ
<laughs> ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ป่ะโอ้ นี่อะไรเอ่ย
ยำปลาดุกฟูน้องแนนอยากกินนะ
ข้าวคลุกกะปิครับ โอ้ยำปลาดุกฟู
เดี๋ยวมาเอาสั่งไว้
น้องแนนชอบกินเหรอครับ ครับ ยำปลาดุกฟูอ่ะจัดแล้ว ย่านนี้น้องแนนก็มาเดินบ่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าช่วงหลังๆยังไม่ค่อยได้มาเลย
อ๋อ
ได้แล้ว
จัดแล้ว <laughs> ครับ
ดู
ทำเยอะมากครับ
มันกำลังตั้งร้าน
ใช่นี่ขนาดเพิ่งตั้งร้านนะก็ยังคึกคืนนะครับ โอ้โห ป่ะ มีอะไรอีกไหมเอ่ยครับ
ต่ำ
โอ้ส้มตำ ส้มตำร็อกสตาร์เหรอโอ้โห นี่ เท่มากครับ
เอาหวานนิดหน่อยแต่เน้นเปรี้ยว
ครับ
ไม่กินขนาดเลย
เท่มาก <laughs> น้องแนน เมื่อกี้เพิ่งกินนี่ท้องร้องเหรอจ๊ะ
ใช่อยากกินส้มตำ
อ้าว ครับ น้องแนน
ขายน้องแนนบอกว่าคนขายอร่อยอยากกินส้มตำ
อ๋อ แหม
อาหารไทย
อยากชิมอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวน้อง
อ๋ออยากกินบอกเคยกิน
แม่นอร่อยอ่ะ
เด้อรอก่อนเด้อ
เอาแบบไหนจ๊ะ
เอาแบบสีเหลืองค่ะ สีเหลือง
ดูอร่อย
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
สาวอยากกินอาหารไทย
อ่ะจัดไปครับ
เจ้า
เดี๋ยวเราลงมา
พี่โมบอกฟังก็
แสดงว่าเป็นคนระบบเผาผลาญ
อ๋อนั่งกินนั่นนะ
ดีมาก เพิ่งกินเมื่อกี้หยกๆตอนนี้ท้องลงอีกแล้ว <laughs> กินแล้วไม่อ้วนนะเนี่ยครับยกนิ้วเลยเนี่ย ครับ
แสดงว่าอร่อยมาก
ครับมีโซนอาหารไป
ใช่ร้านนี้อร่อยมาก
ครับ
ร้านนี้อร่อย คิวยาวหน่อยนะ
ตำแต่
รอแป๊บหนึ่งครับ
อันนี้ใช้พอดีนะคะ
ครับ หอยแครง นี่ก็กำลังร้านเพิ่งตั้งนะครับไปโซนทอดโซน ไก่ทอดซิงไก่ทอดครับ นี่เป็นบาร์บีคิว เบคอนหมูไก่เนื้อวัวนะครับโอ้โห นะครับโอ้นี่โซนแมลงโซนแมลงครับ
ตั๊กแตนตั๊กแตน
อ๋อนี่จักรจันทร์เหรอครับ
จันเล็ก
จักรจันทร์
โอ้นี่โซนแมลงครับ จิกพุง นะ
ต้นแมงก็เจ้า
อันนี้แมงครับ
แมงเนียงปีกแข็ง
แมงเนียงปีแข็ง
แมงเนียง
แมงเนียงอยู่ในน้ำนะสาด
อ๋อนี่แมงในน้ำเหรอครับเนี่ยผมนึกว่ามันอยู่บนบก
อ่าใช่ ไม่ใช่
อ๋ออยู่ในน้ำครับแมงเนียงนะ ครับในโซนแมลงนะครับนะ
จ้า
ละลานตามากครับป่ะ ลูกชิ้นทอดนะครับ โอ้โหเดินไปไหนก็มีแต่ของกินนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับวอฟเฟิลเชียงใหม่ครับ ครับ ไม่หวานไม่ไหวเลยเนาะ ของกินสุกนะ ปลาแนงน่ากินมากครับ กินกับข้าวสวยครับ
ถ่ายรูปไปดูก่อนก็ได้นะคะ
ครับ อ่ะ โอ
ขนมจีนร้านนี้อ้ร่อยเคยมากิน
ขนมจีนเนี่ยหม้อยักษ์เลย
ได้ค่ะ เดี๋ยวมาเอาเนาะเพราะหิวของเยอะ
ได้ไป
เล็งไว้หลายร้านละ
<laughs> หลายร้านเลยตอนนี้ไม่หวาดไม่ไหวครับ มา ต่อเนื่องต่อเนื่องขนมเบื้องแม่หนิงครับ
เอาสักซาบัต อันเล็กๆน่ารัก
หิวมากน่ะ
กินส้มตำมากันโต๊ะ
<laughs> เดี๋ยว สาวๆกระเพาะทำด้วยอะไรเนี่ยเพิ่งกินมาหยกๆท้องลงกันอีกแล้วอ่ะ
สงสัยต้องเอาไปกินพรุ่งนี้
ทั้งวันตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วเนี่ย
อันนี้มีไส้เดียวมั้งเหรอค่ะ
อ๋อ ขอบอกว่าอยู่กับน้องแนนทั้งวันกินกันอย่างเดียวครับเพราะว่า
มีเดียวไส้เดียว
เอาหวานค่ะ
แก๊งนี้เป็นแก๊งสายกินนะครับน่ากินอร่อยจริงๆ ครับ
เรียบร้อยขอบคุณเจ้า
อุดหนุนแล้วครับป่ะ
ผู้ข้าวพวกสาว
ฝั่งนี้ข้าวพุกนะแล้วมีขนมจีบซาลาเปา มีข้าวปุกข้างในอยากลองใช่ไหม
เอาข้าวปลุกงาแผ่นหนึ่งค่ะ
ครับ ย่างเลยครับ โอ้โหอลังการงานสร้างครับมา รอแป๊บหนึ่งครับ
นี่ไง จะชิมกัน
ครับ
ทอดกับล่างเหมือนกันนะเจ้า
ครับ
หอมมาก
นี่โซนเลยเนี่ย
ขนมปังกระเทียมชีส
สโนปังเหรอน่ากินมากเลยอ่ะ
นี่มีขนมปัง นี่มาเซ
ครับ
กำลังอบ
ตั้งร้านครับ นี่อะไรเอ่ยกิมจินะครับเกาหลี ครับ กิมจิ มีพันครับ โอ้ฮะ เดี๋ยวเราจะเดินวกไปเอาของที่สั่งกันเนาะต้องขอบคุณน้องแนนเชียงใหม่น้องตี้นิว
พี่นิว
ครับที่มาร่วมมาเป็นสีสันในคลิปนี้นะครับเนาะ
สวัสดีเจ้า
ของเต็มไม้เต็มมือเลย
ครับ อยู่เชียงใหม่อยากกินของอร่อยต้องมากับคู่นี้เลยดูโอสายกินนะครับทำอาหารก็เก่งเนาะเดี๋ยวครั้งหน้ามีโอกาสค่อยมาลุยตะลุยกินกันใหม่นะครับนะ
เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปทริปไหนต้องรอติดตามนะเจ้า
จัดไปจะมีอะไรฝากเพื่อนๆไปใจน้องแนนน้องตี้นิว
บ๊ายบายค่
บ๊ายบาย
ฝากพริกลาบน้องแนนไว้
ะ
น้องแนนเชียงใหม่เจ้าและในช่อง YouTube น้องแนนเชียงใหม่เจ้าเหมือนกันนะเจ้า
ครับ เจ้าตี้นิว
ไปแล้วบ๊ายบาย
ตี้นิวรู้จักตี้นิวอะไร
โอเพจกินแอลกับนิวเจ้าฝากไว้ตัวนะเจ้า
คร
กินแอลกับันิวไปละค่ะ
บโอเค ขอบคุณมากคร
บ๊ายบัาย
บ ไปเอาของที่สั่งก่อนครับ